วันนี้อยู่กับ CLS สองห้าศูนย์ ดีเซล คำนิยามของความสปอร์ตหรูสไตล์คูเป้ แต่ก็ยังใช้งานได้แบบสี่ที่นั่ง จึงทำให้รุ่นนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอันดับต้นๆของ Mercedes-Benz เลยล่ะค่ะ ถ้าจะพูดถึงรถสปอร์ตนะคะที่สามารถใช้งานได้ทุกวันเนี่ย CLA สองห้าศูนย์ คันนี้ก็คงจะขึ้นมาในใจของใครหลายๆคนอย่างแน่นอนเลยรวมถึงตัวแอมด้วยนะคะ ซึ่งคันนี้ก็เป็นรถ สี่ ประตู ทรง slope ที่เป็นสไตล์คูเป้ทำให้มีรูปร่างที่สวยมีเสน่ห์มากๆเลยละค่ะ คันนี้ยังมาพร้อมชุดแต่ง AMG Package ตัวท็อปรอบคันด้วยนะคะ รวมถึงชุดแต่งที่อยู่ภายในที่เราจะพูดถึงดังต่อไปนี้ด้วยค่ะ มาดูกันที่ล้อค่ะ AMG ขนาด สิบเก้า นิ้วพร้อมยางใหม่ ปี สองพันยี่สิบ เครื่องยนต์ก็เป็นดีเซลขนาด สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้า ที่มาพร้อมเกียร์ เจ็ด สปีดที่พวงมาลัยเร็วแรงพอตัวเลยละค่ะ ไฟหน้า Intelligent Light System มาพร้อมดวงไฟถึง เจ็ดสิบเอ็ด ดวง ที่มาพร้อมไฟ Daytime Running Light ส่องสว่างตลอดทั้งวัน ในส่วนของด้านท้ายส่วนทรงสวยมากๆ มาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี และโลโก้สัญลักษณ์ ซี ดี ไอ ที่บ่งบอกถึงความเป็นเครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เข้ามาภายในโทนสีดำให้ความรู้สึกดุดันและสปอร์ตแต่แอบซ่อนความหรูด้วยลายไม้เงานะคะ และยังมีออปชันที่มาพร้อมตัวรถแบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ต สาม ก้าน ที่จับแล้วถนัดมือมากๆเลยค่ะ จอ command ควบคุมด้วย controller ปรับเปลี่ยนโหมดได้อย่างง่ายดาย เบาะปรับไฟฟ้าเต็มตัวพร้อม Memory Package ในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ยังแอบมีนาฬิกาอนาล็อกที่น่ารักเก๋ๆแบบนี้ และในส่วนของแอร์เนี่ยก็จะเป็นแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาค่ะ และเมื่อเกียร์เขาย้ายไปอยู่ที่พวงมาลัย จึงทำให้คอนโซลตรงนี้มีที่ว่างพอเหลือให้วางแก้วน้ำและของอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นเลยเลยค่ะ มาดูพื้นที่นั่งด้านหลังกันบ้างค่ะ นั่งได้เต็มๆถึง สอง ที่นั่งเลย และจะบอกว่านั่งในท่าที่สบายสุดๆ เพราะเบาะเขาใหญ่โอบกระชับแผ่นหลังได้ดีเลยทีเดียว ตามแนวกลางนะคะ นอกจากมีแอร์หลังที่แยกซ้ายขวาแล้วเนี่ยยังมีพื้นที่ในการวางแก้วน้ำและของอเนกประสงค์ตรงด้านนี้เป็นรถที่ใช้งานได้ทุกจุดจริงๆค่ะ แม้คุณผู้ชมจะไม่ต้องพับเบาะนะคะ การเก็บสัมภาระเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีแล้วก็จุได้มากเลยทีเดียวค่ะ การใช้งานของ CLS คันนี้เชื่อได้ว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของใครหลาย ๆ คนอย่างแน่นอนค่ะ และการซื้อรถมือสองไม่น่ากลัวอีกต่อไป ซื้อรถ Admire วันนี้มั่นใจได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะเรามีบริษัท Go Inspection บริษัทตรวจรถยนต์มือสองมาตรฐานญี่ปุ่นเช็คให้แล้วถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดด้วยกันค่ะ บอกได้คำเดียวว่าคุ้มค่าสุด ๆ เลยล่ะค่ะ กับราคาที่คุณเอื้อมถึงเพียง หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มเพียง หนึ่งแสนต้นๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนของประเทศไทย กดคลิกเดียวก็สามารถเป็นเจ้าของรถ Admire ได้ส่งตรงถึงหน้าบ้านของคุณค่ะ เพียงโทรหาเรา ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด เจ็ด แปด หรือจะทักไลน์มาคุยที่ at admirecar ค่ะ